สวัสดีครับ เรามาดูควันหลงหลังเกมครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ 18 ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสามารถเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้อย่างง่ายดายครับผมไม่ได้ยากไม่ได้เย็นเกินไปนะครับสำหรับในวันนี้ ก็วันนี้อาร์เซนอลครับชนะเบอร์ลี่ไป 3-1 ด้วยกัน โดยที่อาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 14 ครับจากโอบาเมยองครับจังหวะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็เติมเกมรุกขึ้นไปครับเคาะบอลกันไปเคาะบอลกันมาจนโอซิลครับจ่ายบอลไปทางด้านซ้ายครับแล้วก็เป็นทางโคลาซินาครับเติมขึ้นมาตวัดกลับมาให้โอบาเมยองดีดเข้าไปในเสาไกลครับผมโอ้โหสวยงามใช้ได้เลยฮะในการทำเกมรุกของอาร์เซนอลในจังหวะนี้อาร์เซนอลนำไปก่อนครับ 1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ฮะครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นมาแป๊บเดียวครับนาทีที่ 48 ครับทางอาร์เซนอลครับได้จังหวะโต้สวนกลับขึ้นมาครับผมแล้วก็เป็นลากาแซตครับจ่ายบอลให้ทาง โอบาเมยองครับที่วิ่งขึ้นไปทางด้านขวาของกรอบเขตโทษครับซัดเต็มข้อครับผมบอลพุ่งแสกหน้าโจฮาร์ทเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับจังหวะนี้โอ้โหอาร์เซนอลนำห่าง 2-0 ครับเกมเหมือนจะง่ายได้ครับผมแต่แล้วนาทีที่ 63 ครับทางเบอร์ลี่ครับมาตีไข่แตก 2-1 ได้ครับจากจังหวะที่เบอร์ลี่เนี่ยโยนบอลเข้าไปและกองหลังแล้วก็นักเตะของอาร์เซนอลครับเคลียร์บอลกันไม่ดีครับบอลมันขุกขิกจนสุดท้ายปิ้นไปถึงแอชลีย์บาร์นครับวิ่งเข้ามาซัดตูมเดียวครับผมตรงตาข่ายครับ 2-1 ครับเบอร์ลี่ตามขึ้นมาลูกหนึ่งฮะ และในช่วงเวลาที่เหลือของเกมอาร์เซนอลก็พยายามจะบุกมากขึ้นครับโดยที่ทางเบอร์ลี่ก็มีโอกาสบุกบ้างครับแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะฮะและสุดท้ายอาร์เซนอลก็มาได้ประตูที่ 3 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 1 จากตัวสำรองอย่างอเล็กซ์เอเวอร์บี้ครับยิงเข้าไปครับก็จังหวะนั้นต้องชมทางเมซุตออซิลครับวิ่งตะลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษครับล็อกหลบแล้วก็ยิงเข้าไปครับจนสุดท้ายบอลไปฉลับแล้วก็ไปถึงทางอีโวบี้ที่จะซ้ำเข้าไปนะฮะก็ทำให้จบเกมครับอาร์เซนอลชนะเบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับทำให้ตอนนี้ อาร์เซนอลเนี่ยเก็บแต้มขึ้นไปอยู่ที่ 37 คะแนนครับโดยที่ยังอยู่ที่ 5 เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับเกมในวันนี้ของอาร์เซนอลครับก็ทำได้ค่อนข้างดีครับการจบสกอร์ค่อนข้างคมครับมีโอกาสไม่ค่อยจะพลาดเกมริมเส้นถือว่าใช้ได้ครับทั้งซ้ายทั้งขวาในวันนี้โดยเฉพาะโคลาซินาที่อยู่ทางฝั่งซ้ายครับโอ้โหเติมขึ้นไปนี่ความเร็วนี่อย่างโหดเลยฮะความแข็งแกร่งใช้ได้ครับผมแล้วก็เปิดให้เพื่อนยิงได้ด้วยนะฮะเกมรุกถือว่าวันนี้มีโอซิลมาบัญชาเกมทำได้ค่อนข้างดีครับมีตัว support อย่างคูเดซี่ครับก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกค่อนข้างเร็วครับจ่ายบอลให้เพื่อนก็ทำได้โอเคเลยล่ะแนวรับวันนี้ถึงแม้ว่าจะเจ็บค่อนข้างเยอะฮะอาร์เซนอลก็ยังช่วยกันได้ดีครับแม้ว่าจะมีเสียสมาธินิดนึงครับช่วงเคลียร์ไม่ขาดแล้วก็เสียลูกตีไข่แตกให้เบอร์ลี่ไปครับแต่โดยรวมถือว่าช่วยกันทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละในวันนี้สำหรับนักเตะไอเป็นใหญ่อาร์เซนอล มากันที่ฝั่งของเบิร์นลี่ครับลูกทีมของชอนไดวันนี้โอ้โหอุตส่าห์อัดกองหลังมาเพียบนะครับแต่ดันเสียประตูไวครับทำให้รูปเกมมันเปลี่ยนไปต้องบุกมากขึ้นครับแล้วก็พอบุกมากขึ้นก็โดนอาร์เซนอลสวนกลับอย่างนี้พอสวนกลับปุ๊บก็ต้องไปทำฟาวล์โดนใบเหลืองเยอะอีกคราวนี้เกมมันก็เลยเข้าหนักๆไม่ได้ครับก็เลยต้องผ่อนลงสุดท้ายก็ โดนอาร์เซนอลยิงครับแล้วพอโดนยิงไปตัวเองมีโอกาสที่จะได้บุกครับก็ยิงไม่ได้นะฮะต้องอาศัยจังหวะที่กองหลังอาร์เซนอลเคลียร์กันไม่ขาดครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นมา1ประตูแต่ก็ไม่สามารถที่จะกดดันอาร์เซนอลได้เพิ่มเติมครับสุดท้ายก็โดนยิงปิดเกมไป 3-1 ก็แพ้ไปครับในนัดนี้นัดหน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน และถ้าหากมาพูดถึงตัวทำเกมของอาร์เซนอลในวันนี้ครับที่เด่นๆเลยถ้าไม่นับโอบาเบยองที่ยิงไป2ประตูครับวันนี้นี่เมซุตโอซิลค่อนข้างเด่นครับได้กลับมาลงสนามอีกครั้งครับเป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะก็มีส่วนในเกมรุกค่อนข้างเยอะครับอย่างลูกแรกเนี่ยก็เปิดไปให้โคลาซินัสเติมขึ้นมาเปิดให้ทางโอบาเมยองยิงได้ครับลูกที่3ที่อาร์เซนอลได้ประตูก็เป็นโอซิลนี่แหละที่ตะลุยผ่านกองหลังของทางเบิร์นลี่เข้าไปก่อนที่จะยิงแล้วไปติดและฉลับไปถึงอีโบบี้ยิงเข้าไปนะฮะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับอีกหนึ่งคนที่เด่นก็เจ้าหนูมาเตโอ เกนโดซี่ครับวันนี้ทำได้ค่อนข้างดีอ่ะการที่จ่ายบอลพลิ้วมากๆฮะเกมรับเป็นเกมรุกนี่ ไหวพริบในการจ่ายบอลนี่ค่อนข้างเร็วครับถือว่ามีส่วนเยอะเลยทีเดียวครับอีกหนึ่งคนที่ต้องชมก็คือทางโคลาซินาครับแบ็กซ้ายวันนี้ของเราครับผมโอ้โหเติมทางฝั่งซ้ายนี่เร็วมากๆครับความเร็วนี่เห็นเลยว่าวิ่งแซงนักเตะเบิร์นลี่ครับโดยเฉพาะอย่างลูกแรกเนี้ยวิ่งแซงกองหลังชัดๆไปเปิดให้โอบาเมยองครับแล้วก็มีอีกหลายจังหวะที่ วิ่งแซงอย่างเงี้ยถือว่าวันนี้แข็งแกร่งครับเร็วแล้วก็กระแทกกระจุยกระจายครับไม่ค่อยได้ฟาวล์ด้วยก็แม้ว่าจะมีใบเหลืองมาใบหนึ่งแต่ถือว่าทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับ3คนในวันนี้ สำหรับเกมนัดถัดไปของอาร์เซนอลครับจะเตะในคืนวันที่ 26 ธันวาคมครับหรือเช้าวันที่ 27 นั่นเองตอนเที่ยงคืน 15 นาทีครับจะบุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดครับของควันหลงหลังเกมไอปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ไปได้ครับในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 18 นะครับและเกมนี้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่าครับผมรู้สึกยังไงกับฟอร์มไอปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วก็เบิร์นลี่ก็แสดงความคิดเห็นภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในนัดหน้าสวัสดีครับผม